วันนี้วันที่30มสิเดือน6กสองเป็นวันที่สะอหกสิอ็ดที่ข้าพเจ้าในวิบูริศรษ์กับพรอภคารถวายเสังสวดจัตปรยพระสุภพระรินมนมณ์ต่างๆถวายเป็นพุทธผู้ชานอมผู้ชันสังฆคับผู้ชาอาจารย์ผู้ชาแต่ครูบาจารย์ทั้งหลายขอที่ข้าพเจ้าจงตั้งมั่นในบทสุขสมเนื่อด้วยเทิญบทที่หนึ่งกับพระราตไตย อรหังสัมมาสัมพุทโธวะคะวะพุทธังวอนดังพิวะเทมิสวัสดิ์ขาโตภะคะตาธัมโมธัมมังนะวะสัมมิสวดิพันโนคะโตัวสาวะขะสังโฆสังฆังนะมามิบทที่สองบูชาพระเบรีพิณาอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปณินทิพุทโธคุณเฮหิสารพานโนธานิมารามิหิจัติสติยะทิวอรหังพุทธังสัมมาสังฆังสอนังขะโตัวปูเชมิะลาตังยังัมบังจลาหมิโสดทินาบทที่สามชุนุลเทวดา จำมันตาจะเกเคอหสวตาขันทุเทวตาสัธรรมงมุนีาชาชาสุนัตกไม่กระทงตะเครามีจะรุเปสีดิขคะเทชันทิเขวิมานทีเปรตเทจกามีจะรูนาคานี่แพีเขตภูมมาเชียนตุเทวาชาลวิสมรักนาลาันตาสารวุมีสงนั้าตูธรรมโลกาโลยังมทันตาธรรมโกาโลยังม่ทนตาธรรมะโทกาโรยมทันตาคนที่สปุภาภาคามนการนโมตัสสะปะกตะตัวสมมาตบุตัสะนโมตัสสะปกตะโตัสมมาตสบุตัสะนโมตัสสะปะกตะหะต โอ้โหบทที่ห้าตายสารคุณปัาพุทธังสานังกชามิธรรมังสานังกชามิสังฆังสานังกชามิทุติยังปีพุทธังสานังกชามิทุติยังปีธรรมังสานังกชามิทุติยังปีสังฆังสานังกชามิตายยังปีพุทธังสานังกชามิตายยังปีธรรมังสานังกชามิตายยังปีสังฆังสานังกชามิบทที่หกสัจจีคถา นาทีเมสนางอัน <das> ย <quart an> ังพุทโธเมสนาวะรังเอเจนะสัจจวะเชนะสติม่รู้สัพดานาทีเมสนางอันยังคามโมเมสนาวะรังเอเจนะสัจจวะเชนะสติม่รู้สัพดานาทีเมสนางอันยังสังโฆเมสนงวะรังเอเจนะสัจจวะเชนะสติม่รู้สัพดาเจ็ดดิเรชนะปันนามคาตถาพุทธังนัมีตะระปุตตาสลีละจิตตังธรรมังนัมีตะระปุตตาวิสุทธิสาสังสังฆังนัมีตะระปุตตาสุสิทธิจิติเอจังนัมีจิละชนะงตะนละเจวะหังสัมมาสัมโมตริตแต่วัตถุวิเศษภู ตานะขุดนะโยคาวะสับปวัตตังอสุมิยาตังพีวิตรเทวะสทัทถะจัตถทีชันเถเอกังวินาจะริตรเลสัมมาสัมภเวนะโลกเกียรกาชีสัจิเรจัตตุปูตังคัมพีทะยานวิสศษยังอติชุดทัสสัทถังวินยุหิบันทิตตะชะเนีวิชัชจะดุปังโลกมัมพีเกหิจิตกัสสัจจุปะหับลาลีปน,นิยังเกศจิตวิสุทธิตังคุณายากตายะนะเมหิเอวะชนตายะสุวัติวิสุทธิสัพ วิสุวิสุตตังปิธัมบุปตะธัมปุปตะสตังมนัสิสุสทถาปัสสาวะทานังปุญยัติกานะกากาณนะมัสมุตตรรมปุลณภูมังทุกขารม,มุจจนามุขาสนาตังคัมมัคตานังปูชาเอสุป,ปัระมังอภิปูชาเออยังนิพพานาสัจติกิริยายุปะนิสัตยัตถังสัมมากิเร สมระโสธนาสิทธิยาจาสาทุหิตอาชา, Hugo, ส ang, wellness, ากสเสรหุปะเสวันียังปาเนหิตจปิสรังคามณียเมวะตัสมาหิตตังทีแล้วตานางสารสังขตมหะลันตินที่วางคณะในสุนนมมสมานาปูเชมาจปิสตะตังตุปัสสนาจิตตาตัฐานุปาลิจริยาสธารตาจับุญเยนะตัตาตุกาเตนะทุขีพระเวมุกเตชนะตัสศสะตัทาปิสวัตทิหตุโยเจถัธรรมวินัยยมหิ มามนภูโตโลกุตลาพิสมมโยนียโตสุโพชังตัดโสปนิสยะชายายะอายังปีหนตุวัตถุตตเยปริจิตโตสุป,ปะสาทกาโลแปดนามกาสิคาถาโยจกักขุมามุหอมมาาปกัโทสามังวัพุโทโธสุขโตมีโุโต มาราสาปาซาวินิโมสยันโตปาเปสิเขมมาซาตังวินายังพุทธังวรันตังสีตสาราามิโลกัสสนาชาตจาวินายักกะจัตันเตชะสัตเตชะสีหทุสสะพันตรายาจวินาจเมนตุทามโูทัโชโยวิยะตัสสะสัตถุตัสเสธิโลกัสสวิสุธิมาคังนินยานิโกธรรมะ คาราซัตถาดีสาตาวะโฮซาติกาโรจุจินโนทำมังวัลังตังสิลปสานามามิโมฮะปะทาลังอุปสรรตธาหังดันเตชสาสเตเชชิหตุสัพพันตรายาจวินาจเมนตุสัตรามาเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปากิเรซาเชตาสันโตสยังสัรตินิโยสโกจัตสวัขาตาชามังวิธิตังกะโรติสังฆังวัลังตังศิลปสารนามามิพุทธานุพุทธางธรรมสีลิทิทิงดันเตชสาสเตเชชิหตุสัพพันตรายาจวินาจเมนตุ ิกนโมกาจักขะถานโมอนัฐตัวสมบัติพุทธสมเหติโนนโมอุตมสัมมาสัพวะสวตคตเสวะเตนิชานโมมหาสังฆสัพพิวิสุทธะสีลาทิทิโนนโมโอมาตายาลัทสะตัลลัตยัสสะจัตุกังนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัชุตยสปินโมกาลปภาเวนะเวขจักตุปัตถวานโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิหตุสัพปทานโมกาลัสัตเตชนะวิธิไมทิหมิเตชวาชิปมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกังสมัยยังพระขาวสเกตถวิยานาฏกปิเ่าทุสมิงมหาเตเตมหาตารุสมิงมหามหาวันีมหาตาพิคุสังเกตสิติมาจาไมณีพิคุสตรหิพเวาอรันติยสาสหทกาิเทวตาเยปุญญสนิวิตตโหติท้าขาครังทาสทีกาวเทวตาเยปุญญสนิวิตตาโหติพระก่อนังท้สยัพิคุสังคจา อาตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนางเอตตโรโคทีอายังโขภควาวเกตุวิหารติกปิดอวันุสมิงมหาวันีมหาตาภิคุสังเกตนะสัดทิงปัญจมาติหิพิคุสตเตหิสเพวะอันติทัสหิโรกวตุริทิวตายิปุยนาสันนิปติตาโหติสกควาต่างศาสนาญาพิขุสักขจายานุนะมยังปิเอนะภควาเตนุปัสสังเมยยามาอุปนัติจวาภควาดตัวสิเก ปัจเจกะกถาภาษเสยมติอัตโขตาเทวตาเสยอัตตปิมลามะปะละวาปุริโสสมาชิตตังวาภาหังปัจจายะสัพพะจาริตังวาภาหังธมิเชยะเอวเมีวัชุทาวาเสยชุเทเวสุอัตตาริจาภะวะตุปุระตุปุระตุราณุสุ อาตระโคต้าเทวตาพระขวันตังอาธิวาเทวตาเอกมันตังอาคังสุเอกมันตังธิตาโขเอกาเทวตาพระวัดตัวสติเกอิมังคาทังอาปาสีมหาสมายุปวัติอัเสหมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมห์อิมังธรรมะสมยังตักกิตาเยวะอปาลาชิตาสังคัติอาตระโขอปาลาเทวตาพระวัดโตสติเกอิมังคาทังอาปาสีตาตระพิฆาโวจะมาทหังสุดจิตตังอัตโนชุกามังคังสุกุตสารถีวะเนตานิคาเฮจาวันทียานิระขันติปัติตาติ อรหัวปาราเทวตาพระว่าตัวสันิเกอิมังคตังอาปาสิเทตวากีดังเทตวาปีคังอินทักีดังโอหะจมัตเมชาเตจารังติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุจุทันตาสุสูนะครับที่อรหัวปาราเทวตาพระว่าตัวสันิเกอิมังคตังอาปาสิเยเกจิพุทธังสราณังคตาเสนะเตคามิสันติอภิยะภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรหัวควาภิขัวมันเตสียาภูเยนาภิฆเว ท่านเสูโลกทานสุธีวตาท่านิปติตาโหติทัาขัตตังทัสนายาปิคุสังคจจาเยปิเตภิเตเกเวอเหสรงอธิตามัทานาอาหารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตจัมปีปะขวันตานังเอตตาปรามาย,ยวเทวตา ทติปติตาอหิสุงเยศัพทีมัยหังเอตระหิเอปิเตวิคาเวโพธิสันติอนาคาตามัฏฐานังอรหันตัวสัมมาสัมพุทธาเตสัพพีปะคันตานังเอตตาบรมายวเทวตาตานิปติตาโพธิสันติสยศัพทีมัยหังเอตระหิอชิกิสัมมิคาเวเทวกายังนามามิกิริสัมมิคาเวเทวกายังนามะเทวะกายังนามามิกเทศิจามิิกาเวเทวกายังนามามิตังสุนารสาตุการมันัสสิกโดชาภาสิสามมิติเอวังพันเตติ โธเตวิขุภพระว่าตัวบรรจารชสงเพราะวาเอจัรถวจรสีโลกาบรรดุกาสามิยถาภุมมาตะทัสสิตายเยสิตาคิดดิขะพลังปหิตาตาสมาหิตาปทูสีหาวัชรีนาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิดาพิจุปัจจสเตยตะวาวันีกับเบลเทเวตโตอมันติสัตถาตมะเกตเนรเตเทวกายาพิันตาเตวิชชนธรรมพิฆวเตจอัตตปามากะลงสุดวะพุทธศาสสานังเตสามาตุลหุยานังอมนุสสานมาส ศาสนังอภิเกสัตตมางสะขุสหัสสังอาชาตสตริสตังเอกสหัสานังอมนุสานามาสักสุขอภิเษกนัตมังสะขงทิสตาสัพพะอุภาหุงตันจาสัพพังอภิญญายะวะกิขจวันนาจงุมาตะโตอมภิเษกศรัทธาสาวะเทศนันเอรัตเตเทวะกายาพิกันตาเตวิเชนาตาภิคะโวเยโวหังกิติสามิกิริเหนุภูปโส ซาตาชาหัสสาวียขาคุมากระบีราศวาอิทิมันโตชุติม um oui ันโตนะมันโตยะสัสสิโนโมระมานาปิกามุนพิกุณนาสมิติวานังชาตาชาหัสาวีมาวตายักขานานาโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยะสัสสิโนโมระมานาปิกามุนพิกุณนาสมิติวานังซาตาคิราชิชาหัตสายักขานานาโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยะสัสสิโนโมระมานาปิกามุนพิกุณนาสมิติวานัง อิเจเจโสขัสสะสหัสสายยขันนะตอนนี้โนยที่มันโตชุติมันโตวันละมันโตยะตัสสิโนโมระมนาพิกามุพิกุลนางสมิติงวะนังเวสามิตาบัรจสศตายัขันนะตอนนี้โนยที่มันโตชุติมันโตวันละมันโตยะตัสสิโนโมระมนาพิกามุพิกุลนางสมิติงวะนัง กุมิโรราชาัิโกเวปุรัสสันิเวศนาพิโยนาตัตตาจาะตังยักขานางไยยุรุปาจติกุมิโรราชาัิโกตปะคาสิมิติงวะนังปุริมัจัตทิจังราชาตาตาลโทภาษาจติคารถานาอธิปติมาราชายตติโสปุนตาปิสตาภาโวินธรรมนานาภะภะไรทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสจินโมุธรรมนานาปิกามุงิคุณาสิมิติงวะนังทากินนาจัตทิจังราชาวิวโหตาปัสสติกุมิโรนากริปติมาราชายตติโสปุนตาปิสตาภาโวินธรรมนานาภะภะไรทิมันโตชุติมันโตวันโตนั้นโตินงวะ สษัิมัจจาที่สังราชาวิรุปโกรภาษาสตินาคานาธิปติมาราชยะสติโสปุตตปิสสตตาพระโวินทมนามาภะไรทิมันโตชุติมันโตมณมนโตยะสินโนมทัมมานาปิกามุมิกุณาสมิติว่านางอุตาราจารที่สังราชายุโลกจปัสติไอคานาธิปติมาราชยะสติโสปุตตปิดสตตาพระโวอินทมนามาภะไรทิมันโตชุติมันโตมณมนโตยะสัินโนโมทมานาวิการมุมิกุณาสมิติว่านังปุริมาที่สังสัตตานิรธนกรในนาวิรุปา สมันตาจัดตัรธิสาทตาธรมนาคังสุวันิกะปิโัเวเดชสังมายาวิโนทัสสาอาคุวันจวิิกาสธามายากูเวนทูเวเดนทุวิภูจวิภูโตสัจธาธารโนกามาเตโต จากกินยุมันธ nah ุนิมันธุจะบานทโธปัมภะโยจะเทวสุโตจะมัจจลิตตจเตโนจคันทะโคนะโคราชาชาโนตะโคอาหูปัญจสีโคเทวติภูรสุริวัชชะสายเอเตจันเยจาราชาโนคันธภาสหัยตาชุปีโมทมนาภิกาโมภิกุนาสมิติงวะนังอาฬคุณสภานาคาเวสาราจาราตจักกาอาภัสตราคูปยาคาทายาติพิยามุนาสตาลัตธาจะอาคุนาคายาชัสิโนเอราวัณโนมหานาโคสุบะคาสมิติงวะนังเยนะคาราดเชตหัสาลังติธิพาธิชาปะกิวิทุจักโขเวหาโยสตรเตว สิตธราชสุปัญญาติติเตศนามังอภยตั้งานาคาราชานวาสิสุปัญญัโตเขมามากาศิบุตรโชตินาฮิวจัยฮิบูฮายันตานาคาสุปัญญาสันนามากังสุบุตรังชิตาวชิตาหเถนะสุบุตรทังสุดาสิตาพาตโลวาสวัสดีที่มันโตยัสสิโนการกัญชามาวิชมา อสุราทันนาเวข้าวสาวิปัจจิติสุจิติจัปัญหาลาทุนนบุตรีสัสสัจจันจาริปุลตานังทะเพเวโรจะนะมกาจันใหิตวะพระดิเสานังราหูปันท้มุปปาคามุงจมายโยตรานิพัานตันเตภิขุนาจะมีติงวันังอ่โปจเทวาปฐวีจเตโชวโยตถาคามุวรุณาวรุณาเทวาสมโมจะยศสาจัตสะ้าเมตตากรุณากายิกาอ่ากูเทวะยะสัตสินโญรัศเตสัสตากายาสะเป็นนันนโรนิโนอิธิมันโตสุติมันโตวันนันมันโตยะสัตสิโน อุทมนาภิกามุมิกุณาสมิติวนังเวณฑูจะเทวาจาดิจาอสมาจะทวเยยมาจันทสุปนิสตาเทวาจตัมมคุปราคิตาสุยาสุปนิสตาเทวาสุยามะคุปราคิตานะคับตอนนปรกิจวะอาคุมาเวะราหกาวาสุนังวาสโฉจตโตทักวะคับปุริจโตขจเตยสัจชากายาสะเพนันนาวินโนอิติมันโตชิติมันโตนะวันโตยะสติโนมุรมนาภิกามุมิกุณาสมิติวนังอาคูจะอาถาคูชาปุเทวาชาลามคี สิขาริวะอริยกาจะโลชาจะบุมาภุฑิตาชิโนวัน hmm. ุนาชาธรรมะจะอจุตลาจะอเนจกาสุริยะนิจราอาคูอาคูวาสวัตเดซิโนเทศเจตสัตยกายาสเพนันเดอรนิโนจิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนพุทธมนาภิกามูพิกุณังสมิงติงว่นาง สมนามหาสมนาวันุสามนดุสุตะมาขิกทาปุติกาอากูอากูมโนปุติกาปะรากูขระโยเทวายเจรหิตวาชินุปะรคามหาปะรคากูเดียวยาจัตสิโนจะเตเทสะกายาจะเพนนานันโทโยที่มันโตสุที่มันโตนะมันโตยัตสิโนมรมานาพิกามุหิคุณาสุติวนังสุกาอรุมหาอรุณาอากูไปขันธัสาสหะโอทาตะไคหาปามเมาขาอากูเทวาวิชกนาสถามัคตากลากะชามิสกกาจายาจัตสิโนสรยังอาคาปัชุนโยโยที่สาภิวัตสติเจตเตสะกายาจะเพนนานันโทนิโนที่มันโตนนมััโตยสโนมิุหด เศีญาตสิตายามาการจักรใจยาซาเชโนนพิจารณามาเศรษาโชติเนมาจ่สจะอาสวะนิมาเนสิโนอากุอัฐกุปานิมิตาเสรษฐเตชะรัชกายาเเพนานเจ้านิโนทีมันโตชุดที่มันโตนั้นมันโตจะสิโนโมทามนาปิกามุปิกุนาจะเปิวันนั้นเถแต่เทวานิกายาสเพนานเจ้นิโนน้ำมันวเจนอากางสูญเยจันเยสศรษาสห ปาวุชชา,าติมักีรางองคติมนาจาวางังขันธ์มู่ขจรังนาคังจงันทังว่าอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจปุตตาธิมตโตสาดสันนัคมาโลกติโสจัสวะคาสมิตริมานังทหัรพระมทหัรสัพมาโรกานังมหาพรหมวิชิติจติอุปปัญโยชุติมตันโตปิจมากายโยเนาจติโสเจเสตะอิสระอากูปัญเจกะวัตวัตติโนเตสะจจมัชยโตอัคคหาลิโตปริวาริโต,ตเตจัจสเปกันเตสินเทเทเวสัพพมาเกมนัสนนาบิกามีปัสสาคานาสัมธิยังเอจคานาจตพันละชาลเคนาพันธะมุ สมันตาปริวาสเลชาตมาวงมุสิชาโกชินังอจิตตถามาเสโนขณาสนาเปสยิตปร,รินาตตาะหะ มหัจจะสาังกตะวันลับเพทราวงยักษ์ขาพงศ์เโกเมโคลชนะเช่นโตสวิชุโกตชาชตบจุธาวัตติทกุตโตอาเซีงวเสจันจาจักปังลดิพินดายะเพราะว่ากิจวานาบชมมาจักโตมันดีสัทธาสาวเกตจากเนรเตเมลาสนารพิกันตาเตวิชนะจากพิกวเสจะอัตตดปามาครุณาตัววาพุทธศัพทศาสนาพิจาริเคหิปการมงเนสังลรมปิปิชยุงทัพเพวพิจารสังขามาพะยาทิตายาสชิโนมุทันติจารภเตหิตวกาเตชเนสุตตาติสิบเอ็ดมังครลัสุตตัง อเวนาจะพารานามติตานั้นจัดเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตามมุตมังปภิรูปะเทสวาโสปุเพจะปุเพจากขตบุญยตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตามมุตมังภาหูสัจจันจสิปัญจวินยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตามมุตตมังมาตาปิตุอุปันทานางปุตตะทาราสัังขะหอนาคุเราจะกัรมตาเอตามมุตตมังทานจัดธรรมจริยาจะ ยาตการนันจัสังโหอนาวัชชริกัมมานิเอตังมุตตะมังอรติวิรติปะปามาชปานาจัสัญโมอัปปะมาทโธจธรรมเมสุเอตังมุตตะมังคารโโบจดิวาโตจสัตุทีจักตันยุตตากาเดนะธรรมมาสวัณังเอตังมุตตะมังขันตีจะโสวัจะสตาสัมนานัจัตัสนังกาเลนะธรรมะสักั์ฉาเอตังมุตตะมังตโปจพัมาจริยจะอริยสัจจานะทัศนังนิพพานาตสิกิริยาจะ เอตัมมาคุตมังพุทธะสะโลกะธรรมีหิจิตตังยัสสะนกรรมปติอโศกังวิรชัมเกีมังเอตัมมาคุตมังเอตตาทิสานิกขทวานาตปัตทะมาปาราชิตาตัปปัตตสุทิงขจันติตันเตสังมังมคุตมันติสิบสองตระนัปปลิตยังกิจิวิตังอิทวะหูลังวาสเกตุวายังตระนังปณิตังเอเตนนโนสังมังอธิตะทักเทนาอิจัปปิพุทธะตระนังปณิตังเอเตนะ แต่เจนนาโซทิขนตุเขยังวิราคังอมตตปนิตังยะราชักาตะกายมุนีสัมาหิโตนาเตนะชาเมนะสมาธิกิจจิฉัมปิธรรมีตรนังปนิตังเอเตนะสเจนะโซทิขนตุยัมพุทธะเสตโถปริวันทะยีสุติสมาธิวันนันตารีกัจญามาหูสมาธินาเตนะชะมวนาวิชติอิฉัมปิธรรมีตรนังปนิตังเอเตนะสเจนะโซทิขนตุเยปุขละอัตสาตังปัสสธาจตาริเอตานิยุการิ โตรตเตตะคีเนยัตุขัตสสาวกาเอเตสุทินานิมาพาลานีอิธมปีสังเคตระนังปณิตังอิเตนะสะเจนะสุวธีหนตุเยสุปายุตตามนัสสาทะเพ็นานิกามิโนโคตมาสาสนังฮีเตปฏิปตตามตังวิไคหะหรักทามุธานิผู้จริงผุ้ชามอานาอิธมปีสังเคตระนังปณิตังอิเตนะสะเจนะสุวธีหนตุขีนังปุรันังนวังนาทีสัมภรวังวิรัต จะจิตใจจะทเกวเพราะว่าสมิงเตกินาปิซาอริสันไทิทันตีที่ทรจะทายชัมบัติโปอิทัมปีตังเคตระนังปฏิตังอิเจนัสเจนะสุจวิหนตุกสิบสามธรรมะเบสัสวัสดิ์อัตตาฮเวชิตังสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตาทันตัสซาโปตัสสานิจังสัญญาตัดจาริโนเนวะเทวนาคันทโพนามาโลสังห์ปโมนนาชิตังอปัสชิตังกัยอิราตธาลุปัสสะชันตุโนสิบสี่เกปุตรลสูตรพาสิตาบิชังเตนนาคะขวตาชนตาปัสตาอรหัตตา สัมมาสัมพุทเทนะเอตะตุมเถมาอนุสัเวนะมาปรามะปปรารยะมาอิติกิรายะมาปิาาาาตากาสัมปทานเนะมาตักกะเหตุมานายยะคาเห็นะมาอาการัปปาริวิติลิวิตเาเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามาปปะรูปะตายะม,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 มาสัมโนโนโครุยะทาตุเมเออัตาณวชานยชาอิเมจัมมาอกุสลาอิเมจัมมาสัพพชาอิเมจัมมาวิโย,มมยอะาตตา อิเมจมาสมัตตาสมาธินาอหิตายาทุกขลายาสวัตดิติอัตตาตุมเมเหปัสชะเหยยาธากระถาตุมเหอัฏฐนาวะชาเนายธาอิเมจมากุณฑลาอิเมจมานวะชาอิเมจมาวิยุปัสสาอิเมจมาสมัตตาสมาทินาอหิตายาทุกขลายาสวัตดิติอัตตาตุมเมเหอุปัสสปัชุปัสสปัชวิหะเลยาถาติสิบสี่อุปนิยสูตรอุปนิยติชื่อตับตับมามายุงฉลูปันนีตาสนาสันติตานาเอตังพยังมานี เปรคขันวโนปุญญานิจัยิราธาสุขขาวหานิอุปนิยติชีวตปะมามายังฉลูปะนิตัสสานาสันติตานาเอตังพยาเนเปรคขันวโนโลกรรมีสังปชาเหสันติเปรโขโยสัตกเยนะสายนโมวจายะอุทาเจตัสสาตังตัสสะเปตัสสะสุขขายะโหติยังชีวมโนปกโลติปุญญังธรรมโมหเบระขันติธรรมะจาริงธรรมโมสุจิโนสุขะ มาวะหาติเอสานิสังโสธรมเมสุจินเนนาทุกขติงขัจฉันติธรรมจารีสัเพสังคารานิจติ ยัถาปัญญายปัสจติอัจฉมิจติทุกขคเอสามโควิสุติยาสัพเพสัขาลาทุกขัรติยัาปัญญายปัสจติอัจฉมิจติทุกขคเอสามโควิสุติยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยัาปัญญายปัสจติอัจฉมิจติทุกขคเอสามโควิสุติยาทิพกอปันนากระชาดกอปันนากันธานะเมเกสุติยังอะโหตักกีกาเอตตาธัญญายาเมชาวีตังคันเหยยะอปันนะกังพหุงเวสันนังยันติปภัตตานิเวนานิจักอรามลุขะ เศรษยานี้มรุส่าพยัตฉิตตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสมุตตมังเนตังสรณะมาคำมาสัพพาทุกขาปภูชติโยจักภูชจัตธรรมจัตสังฆาจตระนางคตโตจัจจาริอริยสัจจานิสัมปันายาปัสจติทุกขังทุกขาสมุทปังทุกขัสจะอติกะปังอริยจัตอสังกิกังทุกขูปัสสะมะคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสมุตตมังเอตังสรณะมาคำมาสัพพาทุกขาปภูชติสิบเจ็ด ทันเทกาตคาถาอธิตังนาวาค่ะเมยยานัปัตติกังเขยนะคะตังบุคคลไม่ควรคนหึงสิ่งร่วไปแล้วไม่พบผูบอกสิ่งยังไม่ถึงเนทัตติตามะฮีนันตาปัตตาจานะคะตังสิ่งในรูวมไปแล้วก็เป็นสิ่งใดไปแล้วสิ่งอย่งไม่ถึงกัเป็นสิ่งย่งไม่ถึงปัจจุบันนัจะโยทำมังตัดตัดทับวิปัสสติอาศังลิหังอาศังกุปังตังวิชาดุโมรุเยบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันแม่งตรงเงี้ยไม่คอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นนู้ปปอองงงเเเัััตชชววะะกกิจจจาาามโยรสุ เพื่อทำความเพียรเสด็จในวันนี้ใครทักจะรู้ความเป็นวัมือนพุ่งนาฮิโนสังขารนางเตน,นะมหาเศนในนม้มจุนาเพราะความประเพียรในมันจุนาผู้มีเนยยยื้อสัจาณนั้นย่อมไม่มีเกล้าั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรังตัำอัตตานิตังตรเวปัทไทขาดตัวติสันโตัวตีขัดเตมุนีตีภามุณีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกีิดข้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีตัดติหนึ่งจะเริ่มการชนีดแลทสิบแปดอภินิหารปัญจ ชดุพนความแก่ไปไม่ได้พยาธิชะมูมวิหิพยาธิอันนาคติโตเรามีความเจ็บไข้ไปธรรมดาชดุพนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะชะมูมวิหีมณานังอนาคติโตเรามีความตายไปธรรมดาชดุพนความตายไปไม่ได้สมเพปิเมปิยหิมมณัปหีมณานพวิณาวิณพวเราจะละเว้นไม่สิ่งต่างๆคือต้องพัดผ้าของจากของเราของเจันทร์จันทรั้งสิ้นไปกรรมชะโกวหิกรรมาชายาโทกรรมายโยนิกรรมปันโุกรรมาปฏิสระโน เรามีกรรผ่องของตนมีกรรมผู้ให้ผลมีกรรเป็นแรงเกิดคำพูดที่ตามการิีเมื่อสายอย่งกรรมฐานสตรีมิวาบะปะกังวาตัดสาชายาทภิสัมมิเราทำกรรมอะไรไว้ไปบุญเป็นบาปเราจากเป็นทายาทคือต้องผลจะผลคำนั้นเสื่อมเอวังอัมเห็นที่อภินางบรรจับเบกิตัดพังเราทั้งหลายควรไปคบพิจารณาอย่างนี้ทุกทุกวันเทิน สิบเก้าเทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปัตตาชีตุคขาพิยปัตตาชีพยาทุกขปตตานิ้โศกหุูัำเปิปานิโนเอตาวาตาจามิหิสัมปตังนุญาะสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุถัพสัมปติสิทธิยธาตุสัมตังตัวัตถายาตีดังละขันตุสัพพทาภาวนาปิรตตาหดตุวขจัตตุเทวตากาตาสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานัจะเตเชนะประการพระมิจจปโส ยี่สิบเทวตาปฏิศาณคาถายาเทวตาสติวิหารวาสินีถูกเปรคเลโพติะเลต่หิงต่หิงตาธรรมทานเนนวันตุปูชิตาสดจิงกะโลนเตชาวิหารมันทะเลเสราธรรมชานวกาจัิกโวสารามิกาธนปฏิอุปะอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสราจัปปานาุูตาธุกิตาพระวันตุเตนลภูชาเยปิจะอันทสัมภาวะสัง เสรษฐาชาตาอัตตะโบปปาติกาปิญญานิกังธรรมาวลังปากิจเตสเพปิีสุขสัสแตกกันรตูสังขยังทายดูจีดังสัตตังธรรมโอธรรมัทลาจัปุคลาสังโคหนตูสัมมาโคว,วะอัคขายะจหิตายะจ่าอัมเหระคันตูสัตธรรมโอสัเพปิสัมมาจาริโนโคติงสัมปาปุเนยยมายะมะธรรมเมอริยะปะเวทิเตยี่สิบเอ็ดสัพพะปฏิทานคาถา พุญญาสิทธานิกตัสยานันญานิกตานิเมเตสัจักภคินโนโหตุสันตานันตาปรมานากาเยปิยาคุณาวันตาจักไมหังมาตาปิตาทโยทิธาเมจาปยาทิทาวาอันเยมาชัตตเวนิโนตัสตาสัตตาติทันติโลกาสบิงเตภูมาจตุโยนิกาปัญเจกะจัตโตโวกาลาสังสะดันตาภาวะภเวยาตังเยปันติทานามอนุโมทันตุเตสยังเยติมานปะชานติเทวาเตสังนิเวชยุง มายาธินนานี้ปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสสตาสตาหนตุอเวราสุขะาชีวิโนเขมปะทัจจาปะปนตุเตสา,สาสาสิตสักตังสุพาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในปัจจุบันนี้แลแห่งบุญทั้งหลายที่ก็อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชอนเราได้ผู้เป็นที่ดับผู้มีคุณมีมีดาบันดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัต และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำลนงสี่มีขันห้าขันหนึ่งและขันสี่ท่องคิวในภพมนภพใหญ่ถัดเราได้ทราบกันให้สมบุ์ข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุมาอ,อ,อ,อนุโมทนาบุญเองเถิดถัาเราได้ไม่ทราบกันให้สมบุ์ข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคือเราอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่ประสุขเสมอเถิดและวจนถึงทางเราเสียมเิดดขอคววามหังี ของซาลานั้นจงสําเร็จเทิญด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอนิขานอนุอนุภาพแห่งการความเพียรและอนิสงฆ์แก่บูชาพระราชนัดได้ด้วยการแสดงบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแข่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พราเจ้าเจริญทางโลกทางธรรมขอช่วยเทพเทวดาทั้งลหลายโปรดนุโมทนาในการสวดเสดสยายมนและพักอัมมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้วโปรดอมวยพรได้แก่ข้าพเจ้าและ ขอสุมงคลพระก,กิ่งพลิมินาดวงวิธีสมเด็จวิญยาณสังวรวัดรวิวิหารตลอดชมวิุมงคลที่พระเจ้านับถือทั้งหมดรวมถึงที่สามถึงสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปลิตและครับมงคลในภระศาสนาต่างขอจงสำเร็จจากสิทธ์ทุประการเทิญสาธุ